สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำราดหน้าทานกันนะคะ จะทำเป็นราดหน้าหมูหมักนะคะ เดี๋ยวมาดูในผักที่ล้างเตรียมไว้นะคะ วันนี้ก็จะใส่ผักอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ว่าใส่ผักเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมาหั่นผักกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแบบทำอาหารไปแล้วก็พูดคุยกันไปนะคะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็น่ากลัวนะคะ แตงก็คิดว่าหลังจากนี้คงจะมีเวลาทำคลิปบ่อยขึ้น เพราะว่าแตงตัดสินใจแล้วว่าแตงจะปิดร้านนะคะ ก็คือจะมีเวลาว่างนั่นเองนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราได้มาทำ YouTube นะคะ ในแตงอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในอำเภอที่แตงอยู่ยังไม่มีผู้ป่วยโควิดนะคะ ในระลอกใหม่นี้ แต่ว่ามันมีแบบอำเภอใกล้เคียงที่ใกล้กันมากๆอะค่ะ เริ่มมีผู้ป่วยแล้วนะคะ แต่ก็เลยต้องป้องกันตัวเอง เพราะว่าที่บ้านก็มีลูกเล็กด้วยนะคะ หั่นผักแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เพื่อนจะใส่อะไรก็ได้ เพราะว่าราดหน้ามันก็ไม่มีผักตายตัวนะว่ามันต้องใส่อะไรบ้างนะคะ แตงฝากกดติดตามช่องของแตงด้วยนะคะ เป็นช่องที่ไม่ค่อยได้อัปโหลดวิดีโอเท่าไหร่ แต่ว่าแตงก็ยังจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกครั้งที่มีเวลาว่างแตงก็จะทำ แตงคิดไว้แล้วว่าถ้าแตงว่างจากโควิดรอบนี้นะคะ แตงก็น่าจะทำคลิปแบบว่าเปิดห้องครัวหรือว่าเป็นคลิปเปิดตู้เย็นนะคะ ถ้าเพื่อนอยากดูคลิปประมาณไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ เพราะว่าถ้าว่างแล้วมันก็คือต้องหาอะไรทำเนาะ เดี๋ยวแตงจะมาแชร์คลิปประสบการณ์วิธีการเลิกเต้าแล้วก็วิธีการเลิกขวดนมของลูกนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวแตงจะใส่ลูกชิ้นหมูด้วยนะคะ วันนี้เราจะทำราดหน้าหมูหมักกันนะคะ วิธีการหมักหมูแตงก็ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ในส่วนของเส้นนะคะ แตงจะใช้เป็นเส้นใหญ่ ซื้อมา 1 กิโลนะคะ เขาจะแพ็คมาลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมา แกะเส้นก่อนนะคะ แล้วถึงจะนำไปผัดนะ แต่เส้นนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาจะมีสารกันบูดเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทานก็อย่าทานบ่อยนะคะ นานๆครั้งได้ แต่แตงจะเอามาแกะในถุงอย่างนี้ก่อนนะคะ แกะอย่างนี้ค่ะ เขาเป็นก้อนนะคะ ถ้าเราเอาลงไปผัดทั้งก้อนคือเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแน่นกว่าเดิมนะคะ เราต้องแกะ นี้นะคะ หลังจากเสร็จแกะได้เสร็จแบบนี้นะคะ แตงจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยค่ะ ใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานว่วนเชียงนะคะ จะอร่อย แล้วก็แตงจะขยี้ขยี้อย่างนี้เลย ถ้าเราเอาลงไปผัดในกระทะน่ะ เขาจะไหม้ติดกระทะนะคะ สีจะไม่สม่ำเสมอกัน อย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เราคลุกไว้อย่างนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเวลาผัดนะคะ ก็เอาลงกระทะผัดไฟแรงๆแป๊บเดียวก็คือสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำมันหมูนะคะ ใส่กระเทียมเสร็จแล้วใส่เต้าเจี้ยวนะคะ หมูเริ่มสุกแล้วใส่ ลูกชิ้นหมูนะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำซุปก็ได้นะคะ หลังจากที่เติมน้ำนะคะ ใช้ไฟแรงระหว่างรอให้น้ำเดือดนะคะ เรามาปรุงรสกันก่อนนะคะแตงจะใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมไป กะประมาณเอารสชาติที่เราชอบนะคะ แล้วก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ ฝาสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ ใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวง่วนเชียงตัวนี้นะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ แต่รู้สึกว่าเครื่องปรุงยี่ห้อง่วนเชียงเขาจะมีรสชาติออกจีนๆออกหอมๆอร่อยๆนะคะ น้ำเริ่มร้อนนะคะ แตงจะใส่ผักที่ลักษณะแข็งๆลงไปก่อนนะคะ เป็นพวกบรอกโคลีดอกกะหล่ำข้าวโพดอ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเห็ดจะใส่หลังสุดนะคะ เดี๋ยวผักที่ใส่ไปรอบแรกเริ่มสุกนะคะ แตงก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ น้ำเริ่มร้อนนะคะ แตงจะใส่แป้งมันลงไปนะคะ แป้งมันผสมกับน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวตักไปเสิร์ฟกันนะคะ